สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ที่เคารพรัก ผมชวนภูเก้าล้วน ปีนี้มีอายุ 90 ปีแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นผู้สูงวัยหรือว่าสวคนหนึ่ง แต่ก็ด้วยความห่วงใย ในเรื่องของบ้านเมือง ของเรานะครับกระบี่เนี่ยที่ได้พัฒนามาถึงขณะนี้นั้นเนี่ยความเจริญความพัฒนาก็ถือว่ารวดเร็วมากผมขอน้อมนำพระบรมราโชวาทของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรม ชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดช มหาราชบรมราชบพิตร ที่พระองค์ได้พระราชทาน เมื่อคราวเยือนจังหวัดกระบี่ครั้งแรกในปี 2502 ว่า เมืองกระบี่นี้สร้างขึ้นโดยประชาชน หวังว่าทุกคนจะช่วยกันต่อไป ผมว่าเป็นพระบรมราโชวาทที่สำคัญมากสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดกระบี่ประการแรกเนี่ยนะครับคนกระบี่ต้องรักกัน นะครับต้องมีเป้าหมายเดียวกัน ในการพัฒนาไม่ว่าจะเมือง หรือว่าทางด้านความเป็นอยู่ของประชาชนให้มันดีขึ้นหากคนเรา ทุกคนในจังหวัดกระบี่รักกันแล้วผมเชื่อแน่ว่าเราสามารถจะเดินหน้าไปได้อย่างรวดเร็วตั้งแต่ก่อตั้งจังหวัดมาเนี่ยถึงวันนี้ มีอายุ 153 ปี ใน 153 ปีนี้นี่นะ บังเอิญว่ามีผู้สูงอายุเกินร้อยนี่หลายท่านด้วยกัน เพราะว่าเมื่อปี 2560 อดีตผู้ว่าจังหวัดกระบี่ท่านพินิจบุญเลิศนะครับ ท่านได้กรุณาจัดพิธีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ มีอายุ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ และในวันนั้นเนี่ยได้เชิญผู้สูงอายุเกิน100 ปีมา1 หรือ 2 ท่าน ผมรู้สึกจะตื้นตันใจและก็ซาบซึ้งมากครับคนทุกคนเนี่ยนะครับต้องระลึกถึงบุญคุณของผู้ที่มีอุปการะคุณ โดยเฉพาะเราเกิดที่จังหวัดกระบี่เนี่ยเราต้องชดใช้ แผ่นดินเกิดของเรานะครับ ด้วยเหตุนี้ ทางคลังสมองสภาการศึกษา มูลนิธินายศรีผ่องนางกีภูเก้าล้วนและก็ท่านที่ปรึกษาของเราทุกท่านนะครับได้ร่วมกันคิดว่าเราน่าที่จะสร้างโครงการ ขึ้นมาสักโครงการหนึ่งเรียกว่ากตเวทิตาคารวะผู้สูงอายุ100 ปีมีมงคล ไอโครงการนี้เนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ ปี 64 มาถึงปัจจุบันแต่ก่อนหน้านั้นนี่นะครับ เราเริ่มมา 8 ปีแล้ว แต่เราทำโดยไม่ได้จัดเป็น รูปองค์กรให้มันชัดเจน หลังจากเราปฏิบัติไปแล้วเนี่ยแต่ละปีใน เดือนเมษายน ของทุกๆปีเนี่ยนะครับคือในช่วงสงกรานต์จะได้ไปกราบคารวะผู้หลักผู้ใหญ่เกินอายุเกินร้อยและก็ขอพรจากท่าน การที่เราทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับ มาตั้งแต่เริ่มต้นปี 2560 มาถึงปัจจุบัน เราก็ได้เก็บสะสมประสบการณ์ความรู้ แล้วก็วิธีการในการที่จะไปคารวะผู้ใหญ่ของเรามาจนปัจจุบันนี่นะครับ เราได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานด้วยกัน พูดได้ว่าทั้งจังหวัดก็ว่าได้ โดยมีท่าน นายกเหล่ากาชาดท่านสรินทิพย์ ศรีลาเทวากุล ท่านได้ ให้ความกรุณามาร่วมกับเราด้วย แล้วท่านเป็นคนที่ น่าเคารพนับถือมากนะครับ พอออก พื้นที่แล้วก็ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุแล้วท่าน เป็นกันเองมากทีเดียวเลย แล้วทุกคนเห็นแล้วเห็นภาพนี้แล้วก็ประทับใจมากผู้ว่าการจังหวัดกระบี่ท่านที่เป็นประมุขของจังหวัดที่ทำหน้าที่อย่างแข็งขันแล้ว แล้วก็ คุณนายของท่านนี่นะในฐานะนายกเหล่ากาชาดก็ทำหน้าที่อย่าง สมภาคภูมิ มีคณะทำงานคลังสมอง จังหวัดกระบี่ มีมูลนิธินายศรีผ่องนางถี่ภูเก้าล้วน สภาการศึกษาจังหวัดกระบี่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรมการปกครอง กองการเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน โรงพยาบาลกระบี่นครินทร์อินเตอร์เนชั่นแนล โรงเรียนดรหนึ่งอินเตอร์แคร์และอีกหลายๆหน่วยงานด้วยกันนะครับ ได้ให้ความสนใจเข้ามาร่วมในโครงการนี้ ผมก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งตั้งแต่เราออกไป เยี่ยมเยียนคารวะท่านเหล่านี้นั้นนี่นะครับ ร่วม 8 ปีแล้ว เราเจอสิ่งที่น่าตื่นเต้น และก็น่ารักมากๆหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน อาทิเช่น นางแป้นอำเภอเขาพนมนี่นะครับ มีอายุตั้ง 116 ปีแล้วนะครับ แต่ท่านเนี่ยก็ยังแข็งแรงปีที่แล้วผมซื้อเชี่ยนหมากให้ท่าน ท่านยังตำหมากเคี้ยวกันเลย แต่น่าเสียดายปีนี้ท่านไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้แล้วนะครับ ก็ถือว่า 116 ปีเนี่ยไม่ใช่น้อย แล้วก็อีกท่านหนึ่งนั้นนี่ครับ อยู่ที่อำเภอคลองท่อมนะครับ ชื่อนายแบ๊ะโอ้นั่นก็ยิ่งน่ารักใหญ่เลยครับ ท่านเป็นมุสลิม และก็ นุ่งสโรง พอเราเชิญให้ท่านมาถ่ายภาพด้วยกันนี่นะครับ ท่านอยู่ในบ้านแล้วก็มีกำแพงกั้นอยู่ถลกผ้าถุงนะครับก้าวข้ามกำแพงมาได้เลยตอนนั้นท่านอายุ104 ปี เนี่ยแสดงให้เห็นว่านี่นะครับคนกระบี่นี่แข็งแรงมากหากเราเนี่ยนะดูแลสุขภาพเราให้ดีมันก็เป็นแบบอย่างให้กับลูกหลานนอกเหนือจากนั้นแล้วเราจะไม่เป็นภาระกับลูกหลานของเราแล้วก็ไม่เป็นภาระกับโรงพยาบาลต่างๆในโครงการนี้นะครับ ต่อไปภายภาคหน้าเนี่ยเมื่อผมก็ตอนนี้90ก็คงไม่ทราบว่าจะอยู่ได้กี่ปีนักแต่อยากจะเห็นโครงการนี้อยู่อย่างต่อเนื่อง เพราะนั้นนี่ก็ต้องอาศัยเนี่ยนะครับบุคคล องค์กรที่ผมเรียนเนี่ยก็คือ องค์กรภาครัฐและองค์กรภาคเอกชนไม่ได้ร่วมมือกันแล้วก็พยายามขยายผลให้มันกว้างขึ้น ผมจะมองเห็นว่านี่ต่อไปนะครับไม่ใช่แต่ พวกเราที่ทำต่อไประดับตำบลระดับอำเภอเขาก็จะดำเนินการเองด้วย อย่างนั้นนี่ครับก็คงจะทำให้โครงการนี้เนี่ยขยายไปอย่างทั่วถึงทุกพื้นที่ สุดท้ายนี้เนี่ยผมก็อยากจะขอบคุณ นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ นะครับแล้วก็ทางท่านนายกเหล่ากาชาด นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยครับองค์กรของ รัฐและก็ภาคเอกชน ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็ผมได้สัมผัสอีกหลายท่านเขาพอทราบโครงการนี้แล้วก็บอกว่าผมขอร่วมด้วยนะครับ เพราะนั้นโครงการนี้ต่อไปเนี่ยมันก็จะเจริญ นะงอกงามจนทำให้ผู้สูงอายุของเรา นะครับก็มีความอบอุ่นและก็ทำให้ลูกหลานเนี่ยนะครับก็เกิดความ รักความเข้าใจ การให้ความอบอุ่นกับผู้สูงวัยและก็จะเป็นแบบอย่างที่ดี ของคนกระบี่ต่อไปครับ